หนึ่ง กำหนดเซต x สมาชิกสี่ตัว x หนึ่ง ถึง x สี่ และ y สมาชิกสี่ตัวเอ่อสามตัวครับ f นะครับ คู่อันดับ f เป็นเซตของคู่อันดับ x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y หนึ่ง x สาม y หนึ่ง และ x สี่ y สาม x เนี่ย ครบเลยโดเมนคือเซตของ x แต่ x หนึ่ง จับคู่กับ y หนึ่ง แล้ว x สอง ไปจับคู่กับ y สอง x สาม จับคู่ y สาม x สี่ จับคู่กับ y สี่ ไม่มี x ตัวไหนที่มี มี คู่สองตัวเลย x แต่ละตัวมีคู่หนึ่งตัวแต่นักศึกษาอย่าลืมนะมันมันไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งต่อไปเราถึงจะพูดตรงนี้เห็นไหมครับ x หนึ่ง ก็มีคู่ ถ้าเป็น x หนึ่ง จับคู่ตัวอื่น x หนึ่ง ยังมีคู่อีกตัวหนึ่งถึงจะไม่เป็นฟังก์ชันเห็นไหมครับดังนี้จะได้ว่า f เป็นฟังก์ชันจาก x ไป y นะคำอธิบายก็คือเพราะสำหรับแต่ละสมาชิก ที่อยู่ใน x จะมี y เพียงค่าเดียว อย่าไปสับสนนะ แต่ละ x มี y เพียงค่าเดียวนะครับ f x หนึ่ง เท่ากับ y หนึ่ง f x สอง เท่ากับ y หนึ่ง f x สาม เท่ากับ y หนึ่ง และ f x สี่ เท่ากับ y สาม นะครับ ดูตัวอย่างต่อไปปกติแล้วในชั้นมัธยมมักจะยกตัวอย่างที่เป็นอย่างนี้เป็นรูปธรรม แต่ในชั้นสูงขึ้นระดับปริญญาตรีมักจะเอาโดเมนที่เป็นสับเซตของจำนวนเซตของจำนวนจริงซึ่งจะความซับซ้อนสูงยิ่งขึ้นนะครับ ดูตัวอย่างต่อไป